ครับสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะพี่ EP นี้เป็น EP ที่ 385 แล้วพี่วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมแบบหลายองค์จุใจอีกเช่นเดิมพี่เจอกันประมาณวันนี้5โมงเที่ยงนะครับอ่ะผมเพิ่งลงคลิปนะครับฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องทีเด็ดพระบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่0956232847นะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านพี่ add ID ไลน์มาทางเราก็ได้พี่0956232847นะครับวันนี้ก็มีพระงานประกวดมาแบ่งปันนะครับวันนี้ล้มมวยให้ วันนี้ล้มมวยให้เลยนะครับวันนี้ล้มมวยให้เลยนะครับกล่องละนะครับชุดละนะครับชุดละเลยนะครับชุดละ400นะครับชุดละ400นะครับไม่ลดแล้วนะครับผมแบ่งปันให้แล้วนะครับชุดละ400นะครับแบ่งปันให้แล้วนะเนี่ยครับฟังไว้ให้ ทุกองค์เลยนะครับทุกรายการมีอยู่ประมาณ20กว่ารายการนะครับองค์ละ400นะครับชุดละ400นะเนี่ยครับชุดละ400นะครับผมจะเรียกเป็นรายการไปนะครับรายการไปนะครับชุดละ400ผม แบ่งปันให้แล้วนะครับลดราคาให้แล้วนะครับขาดทุนให้แล้วนะครับ เนี่ยพอดีพระ หลายองค์นะครับผมก็เลยแบ่งให้นะครับลดราคานะครับแบ่งปันและล้มมวยให้นะครับอ่ะไปชมรายการแรกเลยนะครับใครโทรปิดก็บอกด้วยนะพี่นะรายการเที่ยวไหร่นะครับองค์ละ400นะครับไม่ลดเนี่ยครับไม่ลดให้แล้ว นี่ฮะหลวงพ่อเดิมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับปี2482นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับจัดมานะครับใครชอบรายการนี้ก็จัดได้เลยนะครับรายการที่1นะครับ สวยๆเลยนะครับวันนี้แบบแบ่งปันกันให้แล้วนะครับผมลบมวยให้แล้วนะครับองค์ละ400นะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับมีอยู่ประมาณ20กว่ารายการนะครับล้มมวยให้นะครับล้มมวยให้ขาดทุนให้นะครับ นี่ครับ จัดไปพี่นะครับจัดไปนะครับใครไวใครได้นะครับมี รอยจานของหลวงพ่อเดิมด้วย นะครับขอรูปเพิ่มเติมองค์ไหนก็ add ID ไลน์มาทางเราได้นะครับวันนี้จะไปไวๆอีกเช่นเดิมพี่น้องนะครับมีหลายองค์มากนะครับมีหลายองค์มากนะครับมีหลายองค์มากแล้วก็ล้มมวยให้เลยนะครับองค์ละ400นะครับทุกรายการนี่ครับอ่ะนะครับรายการที่1นะครับหลวงพ่อเดิมนี่ครับใครโทรมาปิดก็บอกรายการด้วยนะครับว่าจะจัดรายการไหนนะครับวันนี้ล้มมวยขาดทุนให้นะครับรายการที่1 นะครับต่อไปเป็นรายการที่2นะพี่ นี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับเป็น ก้นลายเซ็นนะครับก้นลายเซ็นนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับรายการที่2นะครับเป็น พระหลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับนั่งบัวนี่ครับบัวล้อมนี่ครับเขาเรียกว่าหลวงบัวล้อมเนาะนะครับนะครับก้นลายเซ็นนะครับก้นลายเซ็นนะครับจัดมาได้เลยนะครับปี2508นะครับรายการที่2นี่ครับก้นลายเซ็นด้วยนะครับเนื้อสวย นี่ครับเนื้อสวยเนื้อชัดเจน นี่ครับใครไวใครได้นะพี่นะครับ ใครไวใครได้นี่ครับ ก้นลายเซ็นพี่เนาะนะครับองค์ละ400นะครับรายการนี้รายการที่2พี่ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะใครไวใครได้จริงๆวันนี้ <coughs> นะครับราคาแบ่งปันราคาล้มมวยเลยนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับใครไวใครได้นะครับ นี่ครับจัดมานะครับองค์ละ400นะครับไม่ลดราคาแล้วครับเพราะผมขาดทุนแล้วนะครับขาดทุนมาแบ่งปันให้ท่านพี่ FC เลยนี่ครับอ่ะองค์ที่2พี่ นี่ครับเป็นพระเก่านะครับมาไลฟ์ใหม่นะครับ อ่ะนะครับล้มมวยให้นะครับองค์ที่2นะครับหลวงปู่ทวดนะครับนั่งบัวนะครับก้นลายเซ็นนี่ครับรายการที่2 ต่อไปเป็นรายการที่3พี่เนาะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนี่ครับ นี่นะครับเป็นงานประกวดอย่างดีนะเป็นงานประกวดนะใบมีใบให้ด้วยนะครับนี่ครับเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับหลวงปู่หลิวนะครับปี2536เนาะนะครับรุ่นรวยรวยนะครับวัดไร่แตงทองนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับรายการที่3พี่ นะครับพระเราตรงปกทุกรายการพี่นะไม่ต้องห่วงนะครับผมล้มมวยให้นะครับวันนี้ล้มมวยให้เลยนะวันเสาร์ นี่ครับเจอกันแน่นอนนะครับ นี่ครับล้มมวยเลยนะวันเสาร์นะครับใครว่างเว้นจากการทำงานนะพี่เนาะนะครับใครว่างเว้นจากการทำงานนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยให้ด้วยนะพี่นะ <coughs> นี่ครับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทอง นะครับรายการนี้รายการที่3พี่นะครับ รายการที่3พี่จัดไปพี่นะครับพร้อมใบการันตีนะไปก็ประกวดให้เรียบร้อย นี่ครับจัดไปนะครับรายการที่3พี่ วันนี้ไปไว้หน่อยนะพี่นะนี่ครับอ่ะต่อไปเป็นรายการที่4นี่ครับรายการที่4ก็เป็น รูปหล่อนะครับหลวงพ่อไปนะครับเป็นรุ่นอะไรนะอันนี้รุ่นแรกไหมนะครับนี่เลยนะครับเป็นรูปหล่อนะครับจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อไปนะครับรุ่นแรกนะปี2478นะครับวัดกำแพงนะครับจังหวัดกรุงเทพมหานคร เนี่ยข้างหลังเก็บที่ลึกปี2478นะครับรายการนี้รายการที่4พี่ นี่ครับ ผมชัดเจนนะครับคมชัดเจนนะครับเดิมๆเลยนะครับล้มมวยให้นะครับองค์ละ400ทุกรายการนะครับองค์ละ400นะครับใครไวใครได้วันนี้จัดมาเลยนะครับใครไวใครได้นะครับ ใครพลาด EP นี้ผมบอกเลยพลาดเลยนะครับ นี่เลยครับนานๆจะได้ลบมวยสักทีนะ นี่ครับจัดมา นี่ครับ นี่ครับทุกทีจะขายองค์ละ600-700นี่ครับวันนี้ล้มมวยให้เลยนะครับองค์ละ400พอ นะครับอ่ะรายการนี้รายการที่4พี่จัดมา สวยๆนะพี่วันนี้สวยๆเลยนะครับต่อไปเป็นรายการที่5พี่ <coughs> นะครับใครโทรปีก็บอกด้วยนะพี่นะรายการที่เท่าไหร่นะครับผมก็ได้ จัดให้ถูกเนาะนะครับส่งให้ถูกนะครับอ่ะต่อมาเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นสร้างบารมีนะครับปี2519นะครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นเหรียญยอดนิยมเลยนะครับรุ่นสร้างบารมีนะครับปี19นี่ครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับมีรอยจานด้วยนะครับองค์นี้ อ่ะองค์นี้มีรอยจานเนี่ยครับชัดเจนนะครับรายการนี้รายการที่5นะครับรายการที่5แบ่งปันนะครับแบ่งปันให้ท่านพี่ FC เลยเนี่ยวันนี้นะครับล้มมวยให้ จัดไม่เลยนะครับจัดไม่เลยนะปี2519ล้มมวยให้นะพี่นะครับใครไวใครได้นะครับล้มมวยแบ่งปันกันไปนะครับแบ่งปันกันไปนะครับขาดทุนนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนี่ครับ นี่ครับเพื่อท่านพี่ FC เพื่อเก็บสะสมเนาะนะครับรุ่นบ้างรุ่นสร้างบารมีนะครับเพื่อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับนี่ครับใครว่างเว้นจากการทำงานหรือว่าใครหยุดหลายๆวันนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับอ่ะรายการนี้รายการที่5จัดมาพี่นะครับ หลวงพ่อคูณเลยนะครับรายการที่5นะครับต่อไปเป็นรายการที่6พี่เนาะเป็น <coughs> รูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับเป็น พิมพ์ขี้ตาเนี่ยครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับวัดบางคลานนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่จังหวัดบ้านเกิดผมนะครับรายการนี้นะครับหลวงพ่อเงิน จังหวัดบ้านเกิดผมเลยนะครับรายการที่6พี่ นะครับเป็นสามชายพี่นะครับรายการที่6นะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ นี่จังหวัดพิจิตรจังหวัดบ้านเกิดผมเลยนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับรายการนี้รายการที่6พี่ นี่ครับชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับใครไวใครได้ชัดเจนเลยนะครับใครสวยใคร ชอบเก็บสะสมนะครับจัดไปเลยนะครับราคาแบ่งปันนะครับพร้อมใบ นี่ครับพร้อมใบประกวดนะใบประกาศนะให้เรียบร้อยนะครับใบประกาศนียบัตรให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาพิมพ์สามชายนะครับรายการที่6พี่จัดมาพี่นะจัดมาเลยวันนี้ <coughs> นะครับต่อไปเป็นรายการที่7พี่นะครับ นี่ครับเป็นอยู่ในนี่เลยนะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับพิมพ์หน้าแก่นะครับอยู่ในห้าเป็นจักรภาคีของพระเครื่องเรานะครับอยู่ในห้าเป็นจักรภาคีพระเครื่องนะพระผงสุพรรณนะครับพิมพ์หน้าแก่นะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับเป็นกุวัดพระศรีนะครับสุพรรณบุรีนี่ครับตรงปกทุกรายการพี่เนาะนะครับตรงรูปถ่ายนะครับตรงปกแน่นอนนะครับจัดมาพี่นะครับรายการนี้รายการที่7พี่ นี่ครับรายการที่7นะครับอยู่ในห้าเป็นจักรภาคีของพระเครื่องนะครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับเนื้อ2ชั้นสวยๆนะครับออกแบบเนื้อดำๆนะครับออกเนื้อดำๆปนน้ำตาล นี่ครับจัดมานะครับรายการนี้รายการที่7นี่ครับชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับข้างหลังเป็นรอยกดนิ้วมือนี่ครับเดิมๆเลยนะครับ ใครชอบเนี่ยครับจัดมา นี่ครับใครชอบจัดมาเลยนะครับรายการนี้นะครับองค์ละ400ทุกรายการนะครับวันนี้นะครับ EP ที่385นะครับเช้าวัน เขาเรียกว่าสายๆวันเสาร์นะครับ นี่ครับรายการที่7นะครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ จัดไปพี่นะครับ องค์ละ400ทุกรายการนะครับไม่ลดแล้วนะครับ ต่อไปเป็นนี่เลยนะครับเป็น รายการที่8พี่นะครับรายการที่8เป็นเหรียญนะครับเหรียญเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะเป็นรุ่น2นะปี2511นะครับนี่ครับกุ เป็นเขาเรียกอะไรนะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงปู่โตนะครับหลวงปู่โตนะครับเป็นจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับปี2511นะครับ นี่ครับเหรียญสวยนะครับเหรียญสวยนะครับเดิมๆนะครับมีรอยจานสองข้างนะครับมีรอยจานสองข้างนะครับเก็บสะสมได้นะครับใครชอบเก็บสะสมก็เก็บเลยนะครับรายการนี้รายการที่8พี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับทุกรายการ400พี่โอ้โหอย่างคุ้มผมล้มมวยให้แล้วนะครับผมล้มมวยให้แล้วนะครับ นี่ครับล้มมวยให้แล้วนะ นี่ครับจัดมาเลยนะครับจัดมาเลยนะครับใครชอบรายการนี้นะครับ นี่เหรียญเนื้อเงินนะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีจัดมาพี่นะครับรายการนี้รายการที่8 <coughs> วันนี้ไปไวๆหน่อยนะพี่นะ ต่อไปเป็นรายการที่9นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาพระอิฐนะครับนี่เลยเป็นเสื้อเกาะ นะครับเขาเรียกว่าเสื้อเกาะ เพชรบุรีนะครับ นี่ครับยิงไม่เข้านะครับยิงไม่เข้านะครับประมาณนี้นะสมัยก่อนนี่เป็นเรื่องเล่ามา <coughs> เหรียญเนื้อทองแดงนะครับเป็นรุ่นแรกนะปี2503นะ นี่ครับหลวงพ่อแดงวัดเขาพระอิฐนะครับจัดมาพี่นะรายการนี้รายการที่9นี่ครับสวยๆเลยนะนี่ครับ นี่ครับปี2503รุ่นแรกนะครับเนื้อดีนะครับเนื้อคมชัดเจนนะครับชัดเจนใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้นะครับสวยๆนะครับ นี่ครับยันนี่โอ้โหเป็นไงความเก่านะครับนี่ครับมีคราบพงคราบพิงออกแบบเขียวๆนะนะครับ สวยจัดนะครับสวยจัดเลยนะครับนี่ครับ นี่มีรอยตัดขอบ ชัดเจนพี่นะนี่ครับ อ่ะรายการนี้รายการที่9นะนะครับใครชอบรายการนี้ก็ จัดมาได้เลยนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับรุ่นแรกนะปี2503นะครับวัดเขาได้อิฐนะครับ นี่ครับเพชรบุรี นะครับ รายการที่9พี่ นี่ครับต่อไปเป็นรายการที่10 <coughs> วันนี้มีประมาณ20รายการนะพี่นะนะครับ นี่เลยนะครับรายการที่10แป๊บนึงนะนี่ครับรายการที่10นะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อทานี่ครับวัดพะเนียงแตกนะครับเป็นรุ่นหนึ่งครับเป็นรุ่นหนึ่งนะนี่ครับ นี่เป็นเนื้อโลหะผสมเนาะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนี่ครับจัดมานะครับรายการนี้รายการที่10พี่ นี่ครับเนื้อคมเนื้อสวยนะครับเก่านะครับถึงยุคถึงสมัย นี่ครับใครชอบนะนี่ครับ ใครชอบก็จัดมาเนี่ยครับรอยยันสวยๆเลยนะความเก่าเนี่ยมาแน่นอน นี่ครับออกคราบเขียวๆแล้วนะครับรายการนี้ นี่ครับหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตก นะครับรุ่นหนึ่ง จัดมาพี่นะครับรายการที่10พี่ <coughs> นะครับใครโทรมาปิดก็ปิดทีละองค์ก็ได้นะครับปิดทีละองค์ก็ได้แล้วก็ดูคลิปต่อได้นะครับเดี๋ยวไม่ทันท่านพี่คนอื่นเขานะครับเพราะองค์ละ400นะครับหมดแน่นอนนะครับ จัดมาพี่เนาะนะครับรุ่นหนึ่งนะครับหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตกนะครับจังหวัดนครปฐมนี่ครับจัดมานะครับรายการนี้รายการที่10พี่นะครับเดิมๆคมๆ ต่อไปเป็นรายการที่11พี่นะเป็นเหรียญเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเหมือนกัน นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับรุ่นแรกนะปี2475นี่ครับวัด เชิงเลนนะครับจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ครับตรงปกนะพี่นะตรงปกนะไม่มีการสับเปลี่ยนแน่นอนนะครับช่องเรานะครับส่งจริงนะครับส่งตรงปกนะครับตรงคลิปแน่นอนนะครับรายการนี้รายการที่11พี่ นะครับรายการที่11นี่ครับใครชอบนะครับใครชอบก็จัดมาได้เลยนะครับนะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นี่ครับวัดเชิงเลนนะครับปี2475พี่ นี่ครับปี2475นะ นี่ครับชัดเจนนะครับหลวงปู่ไข่ดูขอบปิ้นนะครับดูขอบปิ้นชัดเจนเลยนะครับสวยๆ นี่ครับใครชอบก็จัดมาเลยนะครับรายการที่11นี่ครับ นี่ครับเนื้อเป็นธรรมชาติมากพี่ นะครับเนื้อเป็นธรรมชาติมาก <coughs> จัดมาพี่นะครับจัดมารายการนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับรายการที่11นะครับหลวงปู่ไข่นี่ครับ จัดมานะหลวงปู่ไข่ ต่อไปเป็นรายการที่12พี่ <coughs> เป็นตะกรุดมั่งนะเป็นเครื่องรางมั่งนี่ครับ <coughs> เป็นเครื่องรางของหลวงพ่อปานนะครับวัดบางเหี้ยนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับถักเชือกนะครับเขาเรียกว่าเนื้อตะกั่วถักเชือกนะครับรายการที่12พี่นะครับนี่ครับแล้วก็ลงรักปิดทองมาแล้วก็ถักเชือกมานะครับแล้วปิดทองมาด้วยนี่ครับแจ่มๆนะนี่ครับ เป็นเครื่องรางนะครับเครื่องรางนะครับหลวงพ่อปาน นะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นตะกั่วเขาเรียกว่าเนื้อตะกั่วถักเชือกนี่ครับ ตะกั่วถักเชือกนะพี่น้องหลวงพ่อปานวัด บางเหี้ยนี่ครับ สมุทรปราการ นี่ครับรายการนี้รายการที่12นะครับรายการที่12 <coughs> จัดมาพี่นะใครไวใครได้อย่างเดียวรายการนี้รายการที่12 <coughs> นะครับต่อไปเป็นรายการที่13นะรายการที่13พี่จำไว้ให้แม่นนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญเหมือนกันนะครับเหรียญสแตมป์นะครับ หลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับเป็นเนื้อทองแดงปี2521นะครับ นี่ครับสมุทรสาครนะครับเป็นเหรียญสแตมป์ยังสวยนะครับยังสวยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงด้วยนะครับสวยนะครับคมๆนะครับรายการนี้รายการที่13องค์ละ400ทุกรายการพี่นะ นะครับองค์ละ400ทุกรายการนะครับผมจะย้ำตลอดคลิปนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ EP นี้แบบสุดๆแล้วนะครับ EP นี้385นะครับ385นี่ดูดิพี่นะครับดูยันนะครับเขาเรียกว่ายันตะกร้อนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับต้องอย่างนี้เลยนะครับเป็นเหรียญสแตมป์นะครับหายากยอดนิยมนี่ครับ <coughs> นะครับสวยเดิมนะครับพร้อมใบประกาศนียบัตรนี่ครับ ชัดเจนนะครับได้ที่1มาได้แชมป์มานะครับรายการที่13พี่นี่ครับรายการที่13นะครับขอรูปเพิ่มเติมองค์ไหนก็ add ID ไลน์มาหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงได้นะครับเบอร์โทรกับ add ID ก็อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะพูดไวๆหน่อยนะครับพูดไวๆลิ้นๆพันๆนะครับเป็นสไตล์ช่องเรานะครับรายการที่13นะครับต่อไปเป็นรายการที่14พี่ <coughs> อันนี้เป็นกิ่งนะครับกิ่ง7รอบนะครับกิ่ง7รอบนะครับเป็นเนื้อกระไหล่ทองไหมนะครับเป็นพระกิ่ง7รอบสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ไม่วเอ้ยมวรเนี่ยชื่นนะครับสังฆราชชื่นนะครับแบบประมาณนี้นะครับปี25เอ้ยปี2499นะครับ นี่เลยนะครับสวยๆนะครับเรียกว่ากิ่งปวเรศนี่ครับ จังหวัดกรุงเทพมหานครนี่ครับชัดเจนนะครับกิ่งดัง อ่ะ นี่ครับ ได้ยินกิ่งไหมนะครับรายการนี้รายการที่14พี่ นี่ครับจัดมานะนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหเป็นไง นะครับนั่งบัวสวยๆนะครับ เป็นกระไหล่ด้วยนะครับเป็นกระไหล่ทอง จัดมาพี่นะจัดมาใครไวใครได้นะครับรายการนี้รายการที่14พี่ นี่ครับพระกิ่งนี่ครับกิ่งดังนะครับกิ่งดิ้นกิ่งสวยนี่ครับ รอยฝุ่นตะไบยังสวยเลยนะครับรอยฝุ่นตะไบแล้วรอยอุดกระดิ่งนะครับไว้ข้างใน นี่ครับเนื้อสวยนะ นี่ครับเนื้อสวยใครไวใครได้นะครับองค์ละ400ทุกรายการพี่เนาะนะผมไม่ลดแล้วนะครับไม่ลดแล้ว นะครับเพราะผมลดให้เยอะแล้วนี่ครับอ่ะจัดมานี่ครับชัดเจนนะครับจัดมานี่ครับ นี่อ่ะนี่ครับเป็นพระกิ่ง7รอบนะครับเป็นพระสมเด็จสังฆราชนี่ครับชื่นนี่ครับ นี่ครับรายการที่14โอ้โหนี่โคตรเด็ดเลยผมบอกเลยนี่ ครับต่อไปเป็นรายการที่15อ่ะสมเด็จมั่งนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อยู่ในห้าเป็นจักรภาคีของสูงสุดของพระเครื่องนะครับคือว่าสมเด็จ เลยนะครับเกศทะลุซุ้มนี่ครับ อันนี้เกศยันซุ้มนี่ครับอ่ะนี่ครับเป็น พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นเนื้อผงนะวัดระฆังโพสิตารามนะจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับรายการนี้รายการที่15นะครับจัดมานะครับเนื้อสอง เขา <coughs> เรียกว่าเนื้อสวยๆนะครับมีคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับฐานเถินคมชัดเจนนะครับมวลสารนี่เป็นเม็ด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 เลยนะครับเกศยันซุ้มนะครับรายการนี้นะครับเกศยันซุ้มนะครับสมเด็จเนี่ยมีหลายพิมพ์นะครับมีหลายพิมพ์มากนะครับนี่ครับมวลสารดีนะครับมวลสารเก่า เก่าเดิมเลยนะครับอันนี้ก็เป็น คราบน้ำมันตังอิ้วนะนะครับคราบน้ำมันตังอิ้วเด็ดๆเลยนะครับรายการที่15นะครับ400ทุกรายการนะพี่นะผมจะจำหน่อยนะครับเผื่อท่านพี่คนอื่นนะครับดูคลิปไปแบบกอดูคลิปแล้วบางทีก็ ไม่ผมไม่ได้บอกราคาแต่ผมบอกใครดูคลิปแต่ต้นนะครับจะรู้เรื่องนะครับอ่ะจัดไปพี่นะรายการนี้รายการที่15จัดไปนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่16พี่เนาะนี่เป็นปิดตานะครับ นี่เลยนะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับหลังแบบนะครับ นี่ครับปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับหลังแบบนะครับวัดเครือวันนะครับจังหวัดชลบุรีนี่ครับ ตรงปกนะครับรายการที่16ตรงปกนะครับตรงรูปถ่ายนะครับตรงคลิปแน่นอนนะผมส่งจริงทั่วไทยนะครับส่งมาเยอะแล้วนะครับส่งจริงทั่วไทยนะไม่มีการสับเปลี่ยนนะปิดแล้วปิดเลย นี่ครับอ่ะนี่ครับใครไวใครได้นะครับงานประกวดนะครับใครไวใครได้นะครับหลังแบบสวยๆนะครับเป็นอันนี้เป็นเนื้อผงเกสรนะครับเป็นเนื้อผงเกสรหลังแบบนะครับแล้วก็ลงรักปิดทองมาอย่างดีนะครับรายการนี้รายการที่16นะครับใครไวใครได้แล้วกันนะนี่ครับ นี่ครับสวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมเลยนะครับ <coughs> เจอกัน5 โมงวันนี้ผมดูแล้วจะลงคลิปเที่ยงแน่นอนนะครับนะครับเพราะ กว่าจะไลฟ์สดกว่าจะไลฟ์อีกเนาะนะครับประมาณเที่ยงแน่นอนนะครับอ่ะจัดไปครับเที่ยงพอดีเลยครับใครยังไม่กินข้าวก็มาดูพระก่อนนะครับอ่ะจัดไปพี่นะครับรายการที่16นะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับหลังแบบนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับรายการที่16อ่ะต่อไปเป็นรายการที่17พี่นะครับชัดเจนเลยนะครับรายการนี้รายการที่17นะเป็นนี่เลยเนี่ยโหกอง1,700นะครับ เป็นรุ่นกอง1,700นะครับเหรียญลำปางเหรียญหลวงพ่อเสมเขมโกนะครับจังหวัดลำปางนี่ครับจัดมาปี2518นี่ครับ นะครับสุสานใต้รักนะนี่ครับเป็นเนื้อเงินนะครับรายการที่17เป็นเนื้อเงินนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นเหรียญสวยนะครับมีรอยจานด้วยนะครับมีรอยจานชัดเจนนะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะปี2518นี่ครับรอยจานสองข้างนะครับเหรียญหลวงพ่อเสมนะครับจังหวัดลำปาง นี่ครับใครชื่นชอบเนาะนะครับ สุสานใต้รักพี่นะครับ นี่ครับก็เขียนให้เรียบร้อยเลย <coughs> นี่ครับทหารบก ที่7นี่ครับ ของ1,700นี่ครับจัดไปพี่นะครับ นี่เลยนะครับรายการที่17พี่นะครับใครโทรมาปิดบอกด้วยนะแบบรายการเที่ยวไหร่นะครับหลวงพ่ออะไรผมก็ได้จัดส่งถูกเนาะนะครับ <coughs> นี่ครับ สวยๆนะครับรายการที่17นะครับ แจ่มนะครับผมบอกแล้วแจ่มจริงวันนี้ชัดเจนแน่นอนนะครับรายการที่7 17 17นี่ครับ นะครับต่อไปเป็นรายการที่18นี่เลยนะครับรุ่นแรกนะครับเป็นรุ่นแรก อันนี้เป็นรุ่นอะไรนะเดี๋ยวผมดูก่อนอ่ะรุ่น2นะครับรุ่น2ปี24667พี่นะครับรุ่น2นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับวัดคงคารามนี่ครับจัดมาได้เลยนะครับเหรียญตรงปกทุกรายการนี่ครับ นี่ครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อฉุยนะครับรุ่น2นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับปี2467นะครับวัดคงคารามนะครับเพชรบุรีนี่ครับจัดมาพี่เนาะนะครับ เพชรบุรีอ่ะถูกต้องพี่นะผมก็บางทีก็อ่าน <coughs> เร็วไปหน่อย อ่ะรายการนี้รายการที่18นะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับวัดคงคารามนะครับรุ่น2นะครับเป็นเหรียญรุ่น2นะครับปี2467นี่ครับจัดมาได้เลยนะ นี่ครับจัดมานะครับเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงด้วยนะครับเป็นเนื้อทองแดงด้วยใครชอบก็จัดมาเนี่ยข้างหลังยันเนี่ยสวยๆแล้วยันนูนนะครับ นี่ครับมีคราบหิ้งคราบเขียวครับนี่ครับรอยขอบปิ้นๆนะครับรอยห่วงปิ้นๆอย่างนี้เลย นี่ครับรายการนี้รายการที่18นี่ครับจัดมานะ จัดมาใครชอบนะครับแพ็คไม่ดีนะครับผมซีลแพ็คดีนะครับผมต้องห่วงนะไม่ต้องกลัวกล่องเกิงแตกนะครับรับประกันได้เลยนะครับไม่มีกล่องแตกแน่นอนนะครับส่งจริงส่งไวนะครับช่องเราได้เลยนะครับ นี่ครับรายการนี้รายการที่18นี่ครับชัดเจนพี่นะครับวันนี้ชัดเจนเลย นะครับต่อไปเป็นรายการที่19นี่ครับรายการที่19นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นสร้างบารมี <coughs> รุ่นสร้างบารมีเหมือนกันนะครับแต่องค์นี้มีรอยจานชัดเจนโอ้โหดูรอยจานนี่ รอยจานยังยาวนะครับ รุ่นสร้างบารมีนะครับปี2519นะครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับจังหวัดบ้านเกิดของแม่ผมเลยนะครับผมบอกเลยวัน จังหวัดบ้านเกิดของแม่ผมเลยนะครับบ้านผมอยู่ปักธงชัยนี่ครับนี่ครับนี่เลยนี่ครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะพี่นะ เหรียญเนื้อเงินเลยนะครับรอยจานยาวๆนี่ครับหลวงพ่อนะครับจานให้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อคูณนะครับมีเหมือนปิดทองด้วยนะครับจำๆนะครับรายการนี้รายการที่19พี่นะครับ ปี2519ด้วยเนี่ยโอ้โหโคตรคุ้มเนี่ยครับรุ่นสร้างเรามีปี119นะครับองค์ละ400ทุกรายการนะพี่นะครับไม่มีลดราคาให้แล้วนะผมลดให้ มาเยอะแล้วนะครับวันนี้ขาดทุนให้แล้ว นี่ครับ <coughs> อ่ะ จัดไปนะครับเดิมๆเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีนะครับปี2519นะครับวัดบ้านไร่นะครับอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานี่ครับย้ำๆหน่อยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อคูณ นี่ครับจัดมานะครับรายการที่19นี่สวยๆเลยนะครับต่อไปเป็นรายการที่20โอ้โหวันนี้พระ20กว่ารายการพี่เป็นพระกองหมดเลยนะครับมีใบประกาศให้ด้วยนะครับยอดนิยมเลยนะครับผมบอกเลยนะครับลดราคาให้นะครับเหลือองค์ละ400นี่ครับอ่ะต่อมาเป็นปิดตานะครับหลวงปู่ยิ้มนี่ครับพิมพ์ชลูดนี่ครับอ่ะจัดไปพี่นะพิมพ์ชลูดนะครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับรายการนี้รายการที่20นี่ครับชัดเจนนะครับลงรักปิดทองครับเป็นเนื้อผงคุกลักด้วยนะครับหลวงปู่ยิ้มนะครับใครยังไม่มีเก็บสะสมนะครับจัดมาให้เลยนะครับใครชอบเนาะนะครับเนื้อสวยเนื้อดีนะครับ เนี่ยครับดูดินะครับ ความธรรมชาติเนี่ยครับเขาเรียกว่าธรรมชาติของหลวงพ่อเนี่ยครับเป็นปิดตานะนะครับเป็นปิดตา นี่เป็นไงเป็นปิดตาหลวงพ่อยิ้มเนี่ยครับพิมพ์ชะลูดด้วยนะครับพิมพ์เขาจะแบบพิมพ์ชะลูดแบบยาวๆอย่างนี้นะครับพิมพ์ชะลูดอ่ะจัดมานะครับปิดตาหลวงพ่อยิ้มเนี่ยครับรายการที่20นะครับสวยๆชัดเจนนะครับตรงปก นี่รายการที่20นะครับต่อไปเป็นรายการที่21นะครับวันนี้ประมาณเท่าไหร่25 องค์นะครับรายการนี้รายการที่21นะครับเป็นเหรียญโชคดีนะครับหลวงพ่อเสมเข็มโกอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเหรียญโชคดีนะครับปี2532นะครับเหรียญยอดนิยมเลยผมบอกเลยอยู่ไว้นะครับดีมากนะครับโชคดีนะครับร่ำรวยนะครับเงินทองไหลมาเทมาทำอะไรไม่ติดไม่ขัดนี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับเหรียญโชคดีนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงพ่อเสมเข็มโกนะครับจังหวัดลำปาง จัดไปเลยนะครับ นี่ครับดาราก็ใส่นะครับดาราก็ชอบเลยนะครับนี่ข้างหลังเป็นเขาเรียกว่าหลังหนูนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญโชคดีหลังหนูนะครับหลวงพ่อเสมเข็มโกนะครับจังหวัดลำปางนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นี่ครับอ่ะรายการที่21นี่ครับ สวยเดิมนะครับสวยเดิมเลยนะครับรายการนี้รายการที่21 ชัดเจนวันนี้ชัดเจนเลยองค์ละ400เนี่ยโอ้โหโคตรคุ้มนะผมล้มมวยให้เลยนะครับ อ่ะต่อมาพี่นะครับต่อมาเลยนะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนนี่ครับรอยจานด้วยครับมีรอยจานมีรอยต่อโครอยจานนะครับจานหลัง ไปในตูดไปท้ายเป็นอะไรนะ จานอกเรานี่ครับอ่ะ นี่ครับพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับสร้างมานานนะครับสร้างมาสมัยแบบ น้ำท่วม แถวอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ คนจีนมา เนี่ยครับคนจีนมาอยู่แถว เมืองไทยนะครับเขาก็เลย <coughs> เคยสร้างแหมผมก็ บรรยายไม่ถูกอ่ะรายการที่22แล้วกันเนาะนะครับไปต้องรอช้านะครับรายการที่22นะครับเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับปี2485นะครับปี2485นะครับจังหวัดกรุงเทพมหานครนะพี่นะนี่ครับพระพุทธชินราชอินโดจีนนี่ครับสวยนะครับรายการนี้รายการที่22พี่สวยคมชัดเจนนะครับ ดูก้นนะครับดูก้นเป็นหลังเป็นยันอกเราพี่นะเนี่ยครับมีรอยต่อโค้งให้เรียบร้อยนะครับชัดเจนนะครับใครชอบนะครับจัดมาได้เลยนะครับ นี่ครับ พระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับคนจีนเมื่อก่อนนี้ ไปวัดนะครับแล้วก็เขาให้มานะครับเขาให้มาแบบหลวงพ่อเขาทำแจก นะครับ คนเขาเรียกว่าคนจีนคนอะไรเขาย้ายมาอะไรประมาณนี้ผมก็ ลืมๆนะครับอ่ะรายการที่22แล้วกันนะผมก็อยากบรรยายเหมือนกันนะบางทีก็ลืมครับใช้คำเรียบเรียงคำไม่ได้นะครับประมาณนี้อ่ะรายการที่22นะครับจัดไปพี่นะครับอย่าให้เสียเวลานะครับองค์ละ400ทุกรายการ นะครับต่อไปเป็นรายการที่23พี่นะครับรายการที่23นี่ครับเป็น <coughs> หลวงปู่ทิมนะครับรายการนี้เป็นหลวงปู่ทิมเลยนะครับเป็นเขาเรียกว่าหนุมานนะครับหลวงปู่ทิมนะครับปี2518นะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนี่ครับจัดมาพี่เนาะนะครับหนุมานนะครับมีไว้ดีนะครับปลอดภัยเขาเรียกว่า เขาแคดเอ้แหม ลิ้นผมก็พันกันซะแล้วนี่ครับอ่ะรายการที่23นี่ครับ นี่ครับจัดมานะครับเป็นหนุมานนี่ครับหลวงปู่ทิมนี่ สวยๆนะครับสวยๆเลยนะครับเดิมๆนะครับมีคราบเขาเรียกคราบเขียวคราบหิ้งครับ ครับรายการที่23นี่ครับ นี่สวยๆนะหนุมานเดิมๆเลยนะ มีองค์เดียวด้วยนะครับมีตัวเดียวด้วยนะครับหนุมานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับมีไว้ดี นี่ครับอ่ะจัดมานะปี2518นะครับรายการที่23นะครับสวยนะครับใครโทรบอกก็ปิดบอกด้วยครับรายการเที่ยวไหลหลวงพ่ออะไรผมก็ได้ <coughs> จัดให้ถูกส่งให้ถูก อ่ะต่อมาพี่เนาะต่อมาเลยดีกว่านะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับรายการที่24นะครับรายการที่24นะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับรูปไข่หลวงพ่อเดิมนะครับรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกปี2482นะครับวัดหนองโพนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับรอยจานเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับเหรียญรอยจานเลยดูรอยจานพี่นะครับรอยจานหลวงพ่อเดิมจริงๆเลยนี่ครับ นี่ครับรอยจานหลวงพ่อเดิมต้องอย่างนี้นี่ครับชัดเจนนะ นี่ครับ ใครไวใครได้แล้วกันนะครับใครไวใครได้นะครับใครโทรมาปิดก่อนได้ก่อนนะครับจับจองกันได้นะครับนี่โอ้โหดูดิ มีออกแบบทองๆด้วยเลยครับเหมือนเป็นหน้ากากทองอะไรเนี่ยแล้วก็เขาไป พันขูดผิวออกหรือผมยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่สวยจริงนะครับสวยจริงนะครับปี2482นะครับรายการนี้นะครับ รายการที่24พี่นะครับจำไว้ให้แม่นนะครับจำไว้ให้แม่นนะองค์ละ400ทุกรายการนะครับจำไว้ให้แม่นนะครับใครไวใครได้อย่างเดียวนี่ครับจัดมาพี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่24นี่ครับชัดเจนนะครับคมชัดเจนคมชัดลึกนะครับช่องเราได้เลยนะครับองค์ละ400นะครับส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางนะครับส่งฟรีมีเก็บปลายทางแต่ส่งฟรีอ่ะไม่ได้บวกเพิ่มอะไรนะครับอ่ะรายการนี้นะครับรายการที่24นะครับอ่ะต่อไปพี่เป็นรายการสุดท้าย <coughs> นี่เลยนะครับรายการสุดท้ายนะครับผมบอกเลยนะครับชัดเจนนะครับองค์นี้ชัดเจนนะครับหลวงปู่สุขนะครับเป็นนี่เลยนะครับเหรียญเขาเรียกว่าพิมพ์ประภามณฑลนะครับหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับจังหวัดชัยนาทนะครับเขาเรียกว่าเหรียญประภามณฑลนะครับเขาเรียกว่าเหรียญหล่อนะครับสี่เหลี่ยมนะครับหลวงปู่สุขนะครับพิมพ์ประภามณฑลนี่ครับจัดมาพี่น้องนะครับรายการที่25นะครับเนื้อสวยเนื้อสวยออกแบบเขียวๆนะครับคาบพิ้งนะครับชัดเจนนะ นี่ครับชัดเจนใครไวใครได้แล้วกันนะครับใครไวใครได้นะครับใครโทรไปก่อนก็ได้แน่นอนนะครับนี่รอยจานนะครับรอยจานของหลวงพ่อสุขนะครับวัดปากคลองนะครับจังหวัดชัยนาทนี่ครับ นะครับ นี่โอ้โห วันนี้เด็ดจริงนะครับล้มมวยให้เด็ดๆเลยนะครับ นี่ครับวันนี้วันเสาร์ด้วยนะครับ วันเสาร์ใครว่างเว้นจากการทำงานหรือว่าใครไม่ทำงานก็จัดมาได้เลยนะครับ จัดมานะครับ ราคาแบ่งปันให้แล้วนี่ครับอ่ะรายการนี้นะ หลวงพ่อสุขนะครับ รายการที่25นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณนะพี่ FC นะครับที่เข้ามารับชม EP ที่384เอ385ด้วยนะถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนหรือว่าผมพูด ไม่เข้าหูเนาะนะครับ หรือว่าพูดผิดพูดถูกไปยังไงก็ต้องขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับอ่ะฝากช่องหน่อยนะครับ กับช่องที่เด็ดพระบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่0956232847นะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทย หรือว่าท่านที่พี่จะ add ID ไลน์มาทางเราก็ได้พี่0956232847นะครับ วันนี้ขอขอบคุณท่านพี่ FC ที่เข้ามารับชม EP นี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณครับผม